สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนมาพบกับช่องน้องอามนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องสาวคำค่ะ
ก็มาพบน้องอามนวลกับน้องเสาคำนะคะ วันนี้น้องอามนวลกับน้องเสาคำก็จะมาทำมาม่าตำกับไข่ตำนะคะ ตอนนี้ก็เต็มเครื่องหมดแล้วนะคะ ก็จะมีถั่ว ไข่ก็ต้มแล้วค่ะ นี่เป็นไข่ อันนี้เป็นมะนาวกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ อันนี้ก็เป็นมาม่า ตอนนี้ก็จะมาตำกระเทียมกับจะมาตำกระเทียมก่อนนะคะ พริกก็จะใส่แค่
สอง
หนึ่ง
สอง
สองนะคะ เราจะใส่สอง ใส่พริกสองแล้วก็เอาเกลือใส่นิดๆ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จะตำก่อนนะคะ วันนี้เครื่องก็ไม่ครบนะคะมะเขือเทศก็ไม่มีค่ะ จะตำมาม่าก่อนค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะชูรส แล้วก็กะปิ นี่เป็นกะปินะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ จะตำมาม่าก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตำไข่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ถ้าไม่ใส่ก็จะไม่มีน้ำนะคะ อุ๊ย เราจะนวดเอาค่ะ เพราะว่าครกมันเล็ก ตำในครกไม่ได้ ไม่รู้ว่าถ้ามันเสร็จฝีมือจะเป็นยังไงนะคะ จะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ พูดเลยหน่อยสิ เดี๋ยวจะให้น้องสาวคำตำไข่ค่ะ ตำถั่วก่อนนะคะ เฮ้ย ไม่รู้ว่ารสชาติจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เกลือเค็ม เดี๋ยวก็เกลือเค็ม น้องสาวคำเอาถุงยางมาค่ะ ถุงพลาสติก จะนวดนะคะ เพราะว่าไม่มีถุงมือ ก็จะเอาถุงยางนวด จะเอาถุงพลาสติกนวด จิ้มจิ้ม
เขาก็แน่นอน
เอาแล้ว จะให้น้องสาวคำชิมดูนะคะ ชิมไหม
คือเอว่าหน่อย
ชิม ชิมไหมเอามือก็ได้ น้ำมันก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่ค่อยมีน้ำ น้ำเราใส่นิดเดียวเองค่ะ เป็นจังได
คือเอ
เกลือเอง พริกเกลือไม่พอนะคะ จะตำใส่อีกนิดค่ะ
พริกใส่ทั้งหัวนะ โอเค
เกลือไม่ได้
ไม่จิ้มจ้ะ
ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ตะวันใส่น้ำอีก
ใช้ได้อยู่ค่ะ
ไม่ก็น่า
ถ้าสมมุติว่าน้องอำนนกับน้องเสาคำเปิดร้าน ส้มตำอะไรแบบนี้จะมีใครมากินไหมคะจะมีใครมาซื้อไหมคะ
เจ๊งอย่างเดียว
ไม่เจ๊งหรอก ไม่เจ๊งหรอกค่ะ ถ้าน้องเสาคำกับน้องอำนนเปิดนี่พี่ FC จะมาเข้าร้านน้องอำนนกับน้องเสาคำไหมคะ
ไม่มีวัน
ต้องมีวัน <laughs> ต้องมีวัน ต้องมีวันสิคะ ไม่มีวันก็มีทู
ผมให้ใส่สอง
จะปอกมะนาว อ๋อปอกมะนาวไม่ใช่ ผ่ามะนาว ถึงฝีมือจะ สู้แม่ค้าส้มตำไม่ได้แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ใครบอกว่าใช้ได้
ใช้ได้สิก็อร่อยอยู่นี่ อู้ จับหน่อยจับไว้หน่อย ทำไข่ไหมน้องสาวคำ
นัวมาตอนเด็กเขากำลังขาย
ก็นุกเอานุกนุกเอา
เนี่ยตามที่เจอ
ชิมสิ ชิมดู อร่อย
อืม
อร่อยใช่ไหม <laughs> อร่อยใช่ไหม เป็นไง อร่อยใช่ไหม
ใช้ได้
ฝีมือใช้ได้ บอกแล้วว่าฝีมือใช้ได้ จะเอาใส่ถุง ไปกินที่น้ำตกนะคะ จะทำไปกินที่น้ำตกออกน้ำตกบ้านสาค่ะ จะพาพี่ FC ไปชมน้ำตกบ้านสานะคะ จะไปกับเพื่อนๆที่ หมู่บ้านสาค่ะ เดี๋ยวน้องกับน้องเสาคำ จะ ขี่รถเครื่องไปที่เพื่อน ไปที่บ้านเพื่อนแล้วก็ ไปน้ำตกกันค่ะ ไม่มีน้ำ โอเค ยังหยิบแล้ว ถุงใหญ่มากแต่ข้างในมีนิดเดียว มีนิดเดียวเองนะคะ เอาถุงแล้วนะ ยังเยอะนะ มีอะไรไหมเดียว เดี๋ยวค่อยมาก็ได้งั้นก็จะตำไข่ไหมเนาะ ไม่ตำเหรอเอาตำสิ น้องสาวคำไม่ตำนะคะ ไม่ตำน้องมันก็จะตำต่อค่ะตำต่อไม่ใช่ตำไข่นะคะตำไข่ต่อค่ะ
ใครต่อ
อุ้ย ไข่ต่อ พี่ก็มีหน่วยเลี้ยว พี่ก็มีลูกเลี้ยวเองนะคะ ว้าวฉันเลี้ยวกับว้า มา เดี๋ยวน้องอานนท์ไปเอาพริกกับ อะไรอะที่มัดถุงนี้นะคะ มาแล้ว
ทำไรหน่อย
น้องอานนท์น้องอานนท์ไม่ใช่น้องเสาคำบอกว่าฝีมือ ใช้ได้แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะพูดยังไงนะคะบอกว่าเกลือเค็ม อะไรแบบนี้หรือเปล่า ถุงใหญ่มากเลย <laughs> เดี๋ยวมันแตกปุ้งแล้วแต่
ทำหมดไหนหมดเลยที่แล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จ ถุงละ 1,000 จ๊าด เอาไปขายต่อได้นะคะ
2,000
1,000 จ๊าด อ๋อ 2,000 จ๊าด น้องสองคำบอกว่า 2,000 จ๊าด 1,000 จ๊าดนี่จะมีถุงเดียว มาม่าถุงเดียว แต่อันนี้มาม่าสองถุงนะคะ มาม่าสองถุง ถุงละ สองถุงก็ 600 จ๊าด เดี๋ยวพริกเข้าตา ต้องใกล้ ต้องไกลๆ หน่อย ก็จะตำเหมือนกันเลยนะคะ มะเขือเทศก็ไม่ น้องก็ไม่ได้ไปในเมืองนะคะ ไปในเมืองก็ไม่ได้ซื้อมาค่ะ เพราะว่าไปในเมืองก็ไม่ได้ไปตลาดนะคะ ตำไข่นี่น้องอำนวลกับน้องสองคำยังไม่เคยทำกินใช่ไหม ยังไม่เคยทำกินสักครั้ง ครั้งแรกนะคะนี่ ตำครั้งแรก ตำไข่ครั้งแรก
ใส่สองจาน
ตำไข่ก็จะทำพริกเกลือเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้อง
พี่ชายเด้อ
อ๋อ ลืม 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 คุยจนเปลี่ยน ไม่รู้ว่าตำไข่จะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้นี่ ไม่ทำอีกละ อ๋อ ลืมใส่มะนาว
ไม่จริงเลยนะ
เปรี้ยว มันเปรี้ยวนะเธอ เอาจานมาหน่อยสิ
นี่นะ
ใช่ ใช่ นี่แหละ จับถุง เหมือนน้ำพริกกะปิเลยค่ะ สีสันมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ ไหน อุ้ย มีดอะ มีดไปไว้ไหน นี่เหรอ เราจะผ่าไข่นะคะ ผ่าสีค่ะ มีดคมมากเลย
ไข่เยอะเลย เอาไม้ปลาแต่ทำแบบนั้น
เอาไม่ผ่าก็เข้า ทำไมจะไม่เข้าล่ะ ชิมดูพี่เตย ชิมดูสิ ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว เอา
ทำเนี่ย ไม่ได้กิน
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว
คนเดียวไอ้เล็ดเป็ด
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย พี่ FC อยากชิมดูไหมคะ อยากชิมฝีมือน้องอำนวลดูไหมคะ ถั่วนี่ตำหมดเลยเนาะ ตำใส่หมดเลยเนาะถั่วนี่ อร่อย อย่าไปบีบฉันนั่น นวดนวดเบาๆ เดี๋ยวมันก็เละหมดหรอก พอแล้วไม่ต้องบีบ ฉันมันหลวดช่างแต่นั่น
อีซ่า
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวก็
เขาพี่เขาเกิน
พอเรามาบีบได้หมด ใส่มอนนั่นเดียวมอน
ก่อยๆหรอ
แต่จริงๆเขาไม่นวดนะคะ เขาจะตำน้ำพริกแล้วก็เอาไข่วางไว้ข้างบนน้ำพริกนะคะ น้องสาวครับนี่นวดเลยค่ะ ไข่เละหมดเลย ไข่เละหมดเลยค่ะ เอามะนาวใส่ในถั่วก่อน ไม่ค่อยมีส้ม
ส้ม
ส้มมันไม่ค่อยเปรี้ยว ติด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  น้องสาวครับนี่ทำเละหมดเลย ไข่นี่
อะไร
เละหมดเลย
ประมาณ
ต้องหวานสิ เละก็ต้องกิน ไม่เละก็ต้องกิน ก็เค็มหรือเปล่า ก็เค็มใช่ไหม ใช่ไหม เค็มนิดนึง คือเค็มเอาน้ำใส่นิดนึง เยอะไปหรือเปล่า
มาตำที่วันแบบนี้
จับช้อนหน่อย
ไข่มาก็ไว้
น้องสาวคำบอกว่าไข่ไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ที่แม่ค้าส้มตำเขาทำนี่อร่อยค่ะ ตำไข่ครั้งแรก ต้องใส่ถุง
ที่คำว่า
รสชาติมันแปลกๆเนาะ
มันเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว
เซลไข่ เซลเขียวถูกอะ มาใกล้ๆ
หอกใส่แล้วเนาะ
เป๊ปซี่ ใจเย็น ใจเย็น มีแค่นี้เอง แค่นี้เองนะคะ ถุงใหญ่มาก แต่ข้างในมีนิดเดียว ใหญ่ไปหรือเปล่า
เต็มเลยนะ เดี๋ยวเขาก็มือ
ไม่รู้อะ ฮะ ไม่รู้อะ
เขาบอกมือเนาะ
ตอนนี้ก็เตรียมของกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตำไข่กับตำมาม่า ก็จะเก็บนี้เสร็จก่อนนะคะ เก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปบ้านเพื่อนเลยค่ะ ตอนนี้น้องอานนท์ก็จะไปบ้านเพื่อนแล้วนะคะ นี่ของกินก็เอามาด้วยนะคะ น้องสาวคำไม่ไปด้วยนะคะ น้องสาวคำบอกว่าแดดร้อน จะขอเฝ้าบ้านแบบนี้นะคะ น้องอานนท์ก็จะไปคนเดียวค่ะ แล้วก็ไปกับเพื่อน เพื่อนที่บ้านสาค่ะ ไปเจอกันที่บ้านเพื่อนเลยนะคะ ไปน้ำตก EP 2 นะคะ สวัสดีค่ะ